นะครับ ตัดมาจนถึง เรียบร้อยนะครับเราทำเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้เพิ่มเติมคือเปลี่ยนก๊อกน้ำมันนะครับหัวเทียนหนึ่งหัวนะครับ เราทำการ ตั้งวาล์วใหม่นะครับเอาลองสตาร์ทให้เด็กสตาร์ทนะครับนั่งสตาร์ทชิวๆนะครับ ว่าจะสตาร์ทง่ายไหมนะครับ สตาร์ทไม่ดีดมือแล้วนะครับ ดึงคันเร่งหรือยัง นะ ปิดสวิตช์อีกทีเดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีเมื่อกี้มันไม่ได้ดึงคันเร่งนะฮะ กระตุกคันเร่งนิดหน่อยนะ